หนึ่ง สอง สามอีกรูปค่ะ ตามน่าจะเมื่อย
ขาสั่น นับด้วยนะคะ ไม่มิจฉานะคะลูกไม่มิจฉานะคะ ไม่มิจฉา ไม่ค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าก็ถึงรอบเลยผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายน้องสวัสดีค่ะ
ตากลับแล้วเหรอลูก
ใช่อยู่แล้วหายเรียกกันไม่เรียกตัวจริง
จริงเลย รักพี่ด้วยนะเมื่อกี้ไปหาพ่อ
พ่อไม่ยอมมา สวัสดีครับ
เจ๊โส ครบแล้วเนาะ ครบแล้วอันนี้นับไปแล้วเนาะไม่เป็นไร ขอบคุณนะ มีลูกอีกไหม ไม่มีแต่พี่ อ้าว นี่ จำได้หรือเปล่า คะ
สีชนกับเชียร์ซะด้วย
หายไปไหนอีก3 คนอ่ะ
เดี๋ยว meeting 13เจอกัน
จริงเหรอคะ
เรื่องจริง ช่วยยกเจอกันแน่นอน
อันนี้นะ ยิงยังลูกมาอีกแล้ว มีน้อง มีป้า หมดแล้วเหรอ มีคนมาอีกเปล่ามีใครมาอีกเปล่า ไก่ขา ไก่ขาต้องไปแล้วค่ะ
ลาก่อนครับ
กลับไปไปถ่ายรูป
ข้าวก่อนนะ เรียบร้อยแล้ว สบายมากครับเดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อน
จะไซส์อะไรบ้าง อันนี้25ตัวแล้วใช่ไหมคะ22 คะ อ๋อดีขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะ มาช่วยแล้ว เจอ ไข้ดีครับป๊อปดีค่ะ มาช่วยแล้วไข้หายค่ะ มาม่ากระชูดอ่ะ ลูกหมีชูเสื้อหน่อย อะไรนะคะ ต้องถามลูกพ่อค่ะลูกพ่อคะทำไมพ่อไม่มาคะ ทุกคนชูเสื้อหน่อยสิชูเสื้อหน่อย ทุกคนชูเสื้อหน่อย ชูเสื้อหน่อยเร็ว พี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะปูมาไหม เอาสีขาวได้ไหมหนูขอสีขาว มันไม่เห็น ที่ของเชียร์เนาะเนี่ยค่ะ
3 2 1ครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ
เงินให้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ เพราะว่าอยู่อังกฤษเหรอคะ เหรอ อยู่ที่ไหนคะพี่ลอนดอน อ๋อเหรอคะ ไม่มาจริงเหรอ นี่เดี๋ยวเชฟไปจุฬา จริงเหรอไปลอนดอน ไปไหน ค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาแบบว่าไกลเลย
ลงไปเจอแฟนคลับ
ชุด
แฟนคลับอยู่ตรงนี้ รับไปแล้วรับไปแล้วครับรับไปปีที่
แล้วจะทำงานยังไงอะไร ต้องลงมาเล่นละคร หน้ามาเล่น แบบว่า มาแบบว่ามาให้คนดูบ้างจะดูให้น้องน้องเชียร์เล่น ให้เข้าฉากมาเลย
อ๋อเป็นแบบมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
หันหน้ากล้องหันหน้ากล้องไป
อันนี้เอ็มสีอะไร ดำตอนนี้เหลืออะไรลูกเหลือแต่สีขาวแล้ว อาหารอุ้ยสวัสดีค่ะอาหารอะไรลูก ไหวป่ะลูกไม่ได้เปิดดู
ครับผมรออยู่
มีเป็ด
อันนี้
สีตัวเดี๋ยวให้
รับ
เอาไปไหนอ่ะ เปลี่ยนตรงนี้ได้
บัตรเขา ได้ก็ของบัตรไปแล้ว
ขาวนะถ้าเอ็มอ่ะ
ได้หนังมาก
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้รายการมันแม่เยอะมาก แม่ต้องสวยปิ้งไว้ตลอดนะ มันก่อนก็ไปถ่ายเรื่องถ่ายรายการกับข้าวบ้าน ของช่อง 28 แล้วก็เก้งกวาง
แม่ไปทุกรายการเลย
ไม่ได้ทุกรายการไปกับแม่เดี๋ยวเขาเบื่อหน้าแม่แย่แล้ว
ไม่หรอก
ยิ้มได้ยิ้มได้ แค่กระเป๋าตังค์ค่ะตังค์ไม่มี ไม่รับบัตรด้วยเหรอคะ
ขาแม่ชอบวิ่งแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะกลับเลยเหรอคะ
พรุ่งนี้
พี่น้อง สวัสดีค่ะ น้องชายพี่เพชรพี่เพชรพิพาดรเพชรที่เราเจอน้องชายหรือน้องสาวไม่รู้ใช่
ใช่น้องสาว
น้องสาวค่ะ
พี่เพชร
น้องอะไร
ขานั่งรถเข็น
จริงเหรอเขาไม่หนีเรื่องอะไรแบบนี้
น้องไปอยู่ที่ไหนไหนบอกเป็นน้องพี่เพชร
ต่างคนต่างยุ่งกัน
เพชรยุพา
ใช่ใช่
เขานั่งรถเข็นขาเขาเอ็นอักเสบ
อ้าวเหรอฮะ
ใช่เพิ่งเจอเมื่อวันเจอที่ไปเป็นกำลังใจพี่เขาด้วย
เออหนู เดี๋ยวรีบส่งข้อความหานางด่วน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลูกหมีมา
ไม่
ของทุกคนของทุกคน